สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูพะโล้หมูสามชั้นใส่ไข่นำจ้ะ เป็นเมนูที่ว่าง่ายๆแล้วก็อร่อยจ้ะ พ่อบ้านอยากกินเลยจัดให้เรา เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอิหยังแหน่ อย่างแรก อันนี้หมูสามชั้นหั่นแล้ว มีทั้งชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ปริมาณก็ตามต้องการเฮามัก นี่ไข่ไก่ ไข่ไก่แกะได้บ่ค่อยงาม เพราะว่าคงจะเป็นไข่ใหม่ต้มแล้วนางติดเปลือกแม่จ้ะ ก็เลยติดไข่แดงนำเนี่ย แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก อันนี้ผงพะโล้ข่อยเอาผสมน้ำข้นๆข่อยจะได้เทลงไปง่าย ประมาณสามช้อนโต๊ะกว่าจ้ะ เฮาก็ใส่แล้วแต่เฮามักใส่น้อยใส่หลาย กระเทียมพริกไทยตำรวมกันข่อยบ่มีรากผักชีข่อยก็เลยบ่ได้ใส่ อย่างอื่นก็มี อันนี้น้ำตาลทราย ข่อยใส่น้ำตาลทรายแดงเลยจ้ะ อย่างอื่นก็มีไอ้ชูรส รสดี ซีอิ๊วดำ มีสองอย่าง ยี่ห้อนี้บ่ค่อยดำข่อยก็เลยใส่อันยี่ห้อนี้นำใส่สองอย่าง แล้วก็มีซีอิ๊วขาว เกลือ แค่นี้แหละจ้ะเครื่องปรุง มีบ่หลายอย่างดอกง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า น้ำมันใส่หม้อหรือกระทะตั้งไฟแล้วร้อนเด้อจ้ะ เอากระเทียมเจียว กระเทียมลงไปเจียว ไฟอ่อนๆก่อน เปิดเครื่องดูดควันเจียวให้หอมก่อน น้ำตาลลงไปเจียวต่อจ้ะ ไปเคี่ยวต่อเลย ตาลทรายแดง จั่งสีงามเนาะ ความหวานก็แล้วแต่เฮามักเด้อจ้ะ หวานน้อยหวานมาก เคี่ยวไปจักแป๊บก่อน เคี่ยวได้ที่แล้วเราสิใส่น้ำลงไปเลยก็ได้ เหยาะจักหน่อยหรือบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ข้อยสิใส่หมูลงไปเลย ดูหมูข้อยดูพุ่นน่ะ ชามบักใหญ่ กินได้หลายเวลาจ้ะเฮ็ดแล้ว ข้างใต้จะเป็นชิ้นน้อย ถ้าหมูกันเครื่องหม้อแล้วเคี่ยวไปจ้า หอมมาก เหยาะน้ำลงไป จักหน่อยก่อน เราค่อยสิใส่อันผงพะโล้ลงไปเด้ ผงพะโล้ สีปันโอวัลตินเนาะ เอาน้ำใส่น้ำลงไปเสียดาย ใส่น้ำเพิ่มจักหน่อย แล้วก็ปิดฝาอันตั้งไว้จนเดือดสักครู่กันเด้อจ้ะ ค่อยกลับมาอันปรุงอีกเทื่อนึง สามชั้นต้มมานานแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาปรุงเครื่องก่อน ถ้ามีฟองขึ้นเราก็ตักทิ้งได้เด้อ เนี่ย ฟอง ตักออกเลยจ้ะ ปรุงเครื่องกันเลย ใส่ซีอิ๊วลงไป อันนี้ซีอิ๊วดำ ดำอีหลีเด้ออันนี้ ดำดี มักดำหน่อยดำหลายก็แล้วแต่เราเด้อ กะเอาจ้ะ อันนี้ก็เขียนว่าอันซีอิ๊วดำคือกันเด้ แต่ว่าบ่ค่อยดำ แปลกคือกันจ้ะ น้ำบ่ค่อยข้นดอกอันนี้ เดี๋ยวเข้มๆหน่อยอันนี้ ใส่อย่างละสองก่อน สอบเข้มๆก็ใส่เข้มๆนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาว โอ้อันซิมเบิ่งได้เนาะ ชูรส ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เด้อจ้ะบ่กินก็บ่ต้องใส่ รสดี รสดีนี่ใส่ได้หลายได้แซ่บ สองช้อนเลยล่ะข้อย เดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยน้ำก็สิลดลงเองแล้วจ้ะเนี่ย ใส่เกลือจักนิด อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อ ซีอิ๊วก็เค็มอยู่แล้วรสดีก็เค็ม ใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็เอาไข่ ใส่ลงไปต้มรวมกัน ดูไข่ข่อยดู แฟนแกะให้ แตกนางแตกก็ สิได้นัวๆเนาะ น้ำพะโล้สิได้นัวๆ ไข่สิบสองฟอง ค่อยๆเคี่ยนางลงไปอยู่ในซอกไอ้ จมในซีอิ๊วสีนางสิได้รับน้ำซีอิ๊วนำ เราก็ต้มไปต่อ จนว่าหมูเราอั่นเปื่อยดีพอใจพู้นล่ะจ้ะ ต้มไปก่อนให้เปื่อยก่อนจั่งสิมาซิมเบิ่งรสชาติ ว่าขาดหยังจางหยังเด้อจ้า เดี๋ยวเราสิกลับมาเช็กเบิ่งเด้อจ้ะ พู้นน่ะหมูเปื่อยแล้ว มาซิมเบิ่งรสชาติทีเนี่ย เข้มข้นเข้มข้นน้ำก็ลดลงแล้วจ้ะ สีสันน่ากินมาก ถ้าได้พะโล้ขาหมูเนาะมันจะสิแซ่บโอ้ มันมัน รสชาติพอดีจ้ะออกเค็มๆหวานๆน่ะ หมูก็เปื่อยดีดี สีไข่ก็งามๆตอนนี้ สีสันเด้อ เดี๋ยวใส่เบิ่งหน้าตาใกล้ๆจ้ะ ว่าน่ากินส่ำใด เดี๋ยวเบิ่งหน้าตานางดู สีน่ากินมาก สีเข้มข้นเด้อจ้ะไข่ก็สีเข้มข้นแล้ว น้ำก็เข้มข้นรสชาติก็กลมกล่อม สีสันสวยงาม เบิ่งดู ยั่วๆเลย สามชั้นเน้นๆเลยจ้ะ มีทั้งไอ้ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เนาะ ไทยกินได้ฝรั่งกินได้แต่ว่าพะโล้ พะโล้ไอ้ขาหมูน่ะ กินยากเด้อจ้ะ แฟนมักกินอันสามชั้นง่ายกว่า ดูซิ ไปเฮ็ดอันกินเบิ่งเด้อจ้ะเมนูง่ายๆเมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บจ้ะ ถ้าเรามีอันผักชีอันโรยหน้าน่ะ ก็ช่วยให้สีสันสวยงามและกลิ่นหอมเลยจ้ะผักชีจีนน่ะแต่ว่าข้อยบ่มี บ่มีก็บ่ต้องใส่จ้าใส่เท่าที่มีจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า